นั่นไง snipe
ในบ้านในบ้านมีในบ้านมี ก่อแตกดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อันนี้
ต้องปั๊มเกาะแป๊บนึง มันไม่ได้แยกผู้เล่นใหม่กับคนเล่นเก่า
จริง
ผมว่ามันก็สนุกอะถ้าเล่นกับเพื่อนอะ
แล้วยศมันไม่
เกมแล้ว
ยศยศมันไม่ค่อยไอ้นี่ซีเรียสเลยไอ้ พับจี เหมือน Warzone เนี่ยแหละ
เอ้ยแต่ Warzone ผมว่าคนเล่นเก่งตายก็โง่ก็มีนะ เชื่อผมเถอะผมเคยเจอเยอะแยะไป
ลมไม่กลางอย่างเงี้ย
เออ โอ้โหพี่พี่อยู่ตั้งไกลพี่อยู่หาดชลาทัศน์ แม่แม่เจ้า โอ้ยพี่อ๊อฟ
ให้ดูเลยนะว่ามีคนเอ้ยมีคนลง
ตรงไหนวะ
ไอ้ตรงตรง
อยู่ไหน
เอฟ เอฟ ลอยไปไหนวะ
ดาดฟ้าข้างบน
บนหัวบนหัวคุณหรือเปล่า อ่า
ใช่ใช่ใช่มีเสียงอยู่
เอ๊ะดาวนะ
ได้เปล่าได้เปล่า
เอ้ยได้เอ้ยไม่รีดเค้นข้อมูลหน่อยอะ
อ๋อ
มีคนแล้วมีของ สวย เดี๋ยวจะเก็บสแต็กมือตั้งไหนอ๋อบ้านนี้มันไม่มีกระจกเหรอ
หลงมาเนี่ยหลอนมาเนี่ย
เฮ้ยบ้านนี้มันไม่มีกระจกเหรอไอ้บ้านเนี้ยมันไม่มีกระจกกันเหรอ
อ่ะละปืนเทพกู
อันเนี้ยเอาไปปืนเทพพี่อะ ปืนระเบิดอะ
ได้แล้ว อุ้ยนี่ไงนี่ไง
นั่นเนี่ยมีคน
ตรงไหนวะ
กูไปเปิดประตูทุกประตูเลยยกเว้นยกเว้นประตูไอ้นี่ประตูห้องน้ำ
อันไหนวะ
โอ้โหพลาดเลยจะตายแล้วนิดเดียว
มีอีกตัว
ไปรถเมล์ไปรถเมล์
มีตัวมีตัวมีตัว
ล็อกให้หน่อยครับ ครับ
โอ้โอ้
ก่อแตก
เจ็บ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 มาก
ไปไปไป
โดนตันข้างบนอ่ะ
เฮ้ยหลังเรามี โดดเข้าบ้านโดดเข้าบ้านโดดเข้าบ้านอย่างเดียว
เปิดยัดมัน
มันยังไม่อุ้ยเชี่ย โอ้โหหลังไอ้เหี้ยมันยังไม่ตัดสายเลยพี่ ไอ้ไม่ใช่บอท
มีแต่บอทนี่หว่า
โอ้โห บอททั้งนั้นนี่ก็บอท
มีแต่บอทไม่มีคน
บอท
ออก
เดี๋ยวพี่ตัดสายสักคนนะผมไปรับข้าวด้านล่างก่อนแป๊บนึง
แต่ตอนไหนวะ
เป่าไว้ให้หนึ่ง
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างปะไปตัดหน่อยดิ
ข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างบ้านไอ้ที่ตัด
ผมกด ยู เอ วี แล้ว
ไม่รอด
มีคนอยู่ตรงร้านค้าครับ
เดี๋ยวไปชุบ
คนหนึ่ง
ไปชุบเพื่อนดีกว่าไปเอาแม่งอะ หึ
เดี๋ยวแล้วมันอยู่ข้างหน้า
เจ็บหนักเจ็บหนัก
กำลังเข้า
บอทยิงบอทยิง
บนสะพาน
ผมมาแล้วพี่
โอ้ยโดนบอทยิง
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยพี่ คนเหรอ
ใช่ใช่เหมือนกำลังจะลง รออยู่ปะวะ
ตรงนี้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 มันแอบมันย่องมันย่อง นั่นละ
ในน้ำ ทางดำไปโผล่ฝั่งนู้น
เรื่องนี้ตลอดเลยอะทำให้ frame rate ผมตกนะ
ทางดำนะ
สวยไว้
โทนี่สตาร์ค
แต่มันเดิม
เฮ้ยหน้าผมมีคนหน้าผมมีคน
กำลังไปครับ
สามตัว ดาวหนึ่ง ดาวสอง
สวย สวยสวยพี่สวย
ซ้ำได้ตัวเดียว ซ้ำสอง
ไว้สวยสวยพี่สวยไปละเอาของก่อน มีคนนะผมเห็นเลเซอร์ออกมา เลเซอร์ใครเลเซอร์เพื่อนเหรอ
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งเพื่อน จะอยู่หน้าสตองโฮตัวหนึ่ง อ่ะหน้าเบอร์หนึ่งอ่ะหน้าเบอร์หนึ่งอ่ะ
ดาวหนึ่ง
อุ้ยหน้าผมตัวหนึ่ง
นี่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  อุ้ยอุ้ย
จะดาวหนึ่ง
อุ้ยตาย
ดาวหนึ่งข้างบน
เฮ้ยคนไทยคนไทย คนไทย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 มันวิ่งมาชาร์จผมแล้วนะช่วยด้วย
ผมล็อกดาดฟ้าให้อยู่
อืมอืม ด่านฟ้าตกไปหนึ่งแล้ว
โอเค
ว่าไง
หมดไว้ไว้
สวย
อยู่ใกล้ร้านค้าด้วย
เฮ้ยมีคนมีคนขับรถมา หน้าผม
กำลังไปดัก
ดาวหนึ่ง
จะดาวอีกหนึ่ง
ดาวสอง
โอเค
ซ้ำหนึ่ง
โอเคดึงดึงดึงปล่อยปล่อยปล่อย
ผมไปผมไปอีกตัวผมไปหาอีกตัวอยู่
สวยตายหมด
ไปซ้อนอยู่เพื่อน มีรถมาข้างหลังอีกคันหนึ่ง
อืม
ลงแล้ว
ไปไปไปวิ่งกลับสตองโฮเราดีกว่า
ลงหนึ่งลง
อย่างน้อยมันอยู่ในระยะเราเราได้มองเห็น
ตายยังอ่ะไอตัวเบอร์หนึ่ง
ตายครับเหลือเหลือเหลือมีตี้อีกตี้หนึ่งตี้รถ โอ้โหเซลล์สามอันแอร์ไตอีกอันหนึ่งใครจะเอามาตรงนี้เลย
ที่รถแม่งแคมป์ว่ะแม่งไม่ออก ไอรถตรงเนี้ย
ตีรถละกัน อ้าว
ไว้
ไม่ทัน
นึกจะหนีมันก็หนี
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ขอฟาร์มหน่อย
มีคนเปิด ยู เอ วี ใส่เรา
ผมมีก๊อสอยู่
ผมมีโกดเหมือนกัน
ผมก็มีเหมือนกัน
ใครไม่ใครไม่มีโกด
ข้างหน้าข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
สวย
ฮะ
โดดน้ำโดดน้ำ สวย
ลงลงลง
สวย เฮลิคอปเตอร์อีกเฮลิคอปเตอร์กดตัวหน้าเลยเว้ย
ขวา ขวาเรามีคนนะ บนเนินเนี่ย
อ่าฮะเข้าวงก่อนดีกว่าผมว่าเราเล่นในวงมันจะเล่นง่ายกว่า
คนโดด
คุกปิดละ คุกปิดแล้วคันมือจังเลย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ น่าจะตี้หนึ่งแหละมันลอยมาเมื่อกี้
มันอยู่ในบ้านนี้เลยวะ
นี่นี่นะผม
โดดลงไปแล้ว
เพื่อนโดน
ได้เปล่ายิงได้เปล่า
ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยได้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 
ไม่ไปแล้วเสียดายยังพี่ว่าหลายตัว
มันโดดลอยไปขวามันลอยไปขวา น่าจะอยู่ในโดมนั้นน่ะโดมนั้นน่ะตัวหนึ่งโดมตรงกลางอ่ะ
โอเค
มีดีโดนด้วย
เราเราต้องขึ้นข้างบนอ่ะเราจะได้เปรียบมาก
ขวาด้วย
เราขึ้นข้างบนนะ
พี่
เฮ้ย
เอา
โดนอะไรอ่ะ
โดนยิงมาไกล
มีคนมีคนมีคน
ดูอยู่ดูอยู่
สโมกผมมีเยอะนะ
มาให้เอ
วิ่งเลย
ๆไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งขึ้นบน
วิ่ง วิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลยสโมกผมมีเยอะ
นู่นเลยอ่ะเขานู้นอ่ะได้อยู่
ได้ได้ได้
มีคนเงินยิงอยู่บนเขาด้วย อ่ะสโมกกันอยู่นั่นแหละ
หน้าเรายังโล่งอยู่ ถ้าเราอยู่นี่ได้สวยเลยเนี่ยถ้าหลังตรงนี้ไม่มีอ่ะ
เคลียร์หลังก่อนก็ได้เพื่อน
ได้ครับ
อ้อมไปเคลียร์หลังเดี๋ยวผมตามอยู่
ได้พี่ ผมมีปืนระเบิดนะ ผมเอามาด้วย
สุดลวง
ไอ้ตรงเนินตรงเนินอยู่ตรงเนินนั่นไงสไนด์ยิง
ในบ้านในบ้านมีในบ้านมี ก่อแตกดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไปดิ
ต้องปั๊มเกาะแป๊บนึง
ไว้แล้วไว้แล้วตีนี้ไว้แล้ว
วิ่งมาละ
อุ้ยระเบิดข้างในข้างในระเบิดเต็มเลย
ไหนไอ้ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
สวยแล้วเพื่อน <laughs> อย่างเงี้ยกดหัวสบายหน่อย
ปืนระเบิดมานะ
เสียงอยู่ใต้เนินเนี่ย
เน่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 
ก็แตกก็แตก
ก่อแตกเพื่อน
จะดาว
เฮ้ยเกาะจะแตกนะตัวนึงไอ้เหี้ยผมจะตายว่ะ มัน สวยพี่ ใครมีกล่องกระสุนเปิดให้ผมได้ก็เปิดเลยนะ
มีมีมีอ่ะ
น้องหนึ่ง
เขาจะเอามาเอาข้างหลังนะสองกระสุน
ไว้หนึ่งไว้หนึ่ง
ไปเหลือล่างตัวหนึ่ง ขอแล้วกันนะ
ก็แตกก็แตกทางนี้ตรงนี้
น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ข้างล่าง
แป๊บแป๊บแป๊บใส่เกาะ
สามสามอ่ะ
ปั๊มเกาะปั๊มเกาะปั๊มเกาะ
ไม่ต้องรีบครับมันเหลือสองตัว แอร์ไตแอร์ไตแอร์ไต
เรียบร้อย
แยกนะแยกกันแยกกัน
อ๋อน็อกว่ะ
ผมเห็นแล้ว
จุดได้ผมจุดได้เออ
โดนโดนโดนเกาะจะแตกตัวหนึ่ง
วงเราได้อยู่เกาะแตกจะดาว
หน้ากาก
มีคนขึ้นขวานะมันมีคนขึ้นขวามาหรือเปล่าเมื่อกี้
ผมแอร์ไตไปดักหน้ามัน เกาะแตก
เหลือตัวเดียวละ
อ่าโดนแอร์ไตไม่ดาวเว้ย
เหลือตัวเดียวแล้วแหละตัวนั้นแหละ
ตัวสุดท้ายละตรงนั้นเนี่ย
ตายวงไปแหละ
ดักได้เลยครับดักได้เลย
น่าจะตายวงผมว่า
ขวาขวานั่นนั่นนั่น
ผม ก่อแตกดาว
ครับ
ตาย เย้
มาแววแววนุกแววนุกมาแล้วเออ
นุกมาแล้ว
มาแล้วเฉย
แววนั่งแดกข้าวเนี่ยผม
<laughs> นุกไม่เกินเอื้อมเออ
ตีตีข้างบนได้สบายเลย
ว่าใครได้ตำแหน่งอะไรวะ อืมโอ้ยผมเป็น marksman ว่ะ
<laughs>
Medic
ดักดักชุบเพื่อนอ่ะ เออ
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.